คำเตือน การพนันเป็นสิ่งไม่ดี คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรทำตาม
เอาละครับผมท่านผู้ชม มาแล้วครับนะสวัสดีกันด้วยนะผมนะ วันนี้มาอยู่กับทา The Tiger Warrior นะกับเกมนี้เลย มา ทุน สามพันสิบห้า บาทครับท่านผู้ชม เทอร์โบไปก่อนเลย เกมนี้เป็นเกม Hold and Spin นะ น่าจะใช่นะ ไม่รู้นะ เดี๋ยวดูกันที่ร้อยไม้ไปก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ กับ bet สิบบาทนะ ไหลอาจจะไวหน่อยนะ เกมนี้แน่นอนเลย ขอ Hold and Spin มาหน่อยนะ ตัวเอ่อ money respin เราต้องหกตัวขึ้นไปนะท่านผู้ชมนะ เที่ยร้อยไม้ไวจัดไม่เหมือน พี จี นะ พี จี ร้อยไม้แบบนี้นี่แป๊บเดียวแล้วมาแล้วท่านผู้ชมครับนะ ห้าสิบเท่าไหร่วะสี่สิบเจ็ดหมุนเท่านั้นเรามาแล้ววะ ดูดิว่าจะได้ไหมสาม free spin นะท่านผู้ชม แตกไหมไม่มีเลยว่ะ เอ้ยไม้สุดท้ายแล้ว เออห้าสิบบาทไหลก่อน ไหลก่อนห้าสิบบาทไหลก่อน ไหลก่อนได้มาอีกสิบบาทว่ะเกียน่ารักมุ้งมิ้งจัด นะ ทุนสามพันแล้วนะท่านผู้ชมนะว่าจะได้กันเท่าไหร่เดี๋ยวดูกัน เออเหลือสามหมุนครับสองหมุนสุดท้าย จะมีแบบมินิแตกมาหรือเปล่าไม่รู้นะมินิสามร้อยนี่ถือว่าดีมากนะตอนนี้ โอ้โห เชี่ยอะไรวะเนี่ย ไป ดูหน่อยนะเหลืออีกหนึ่งหมุนว่ะท่านผู้ชมถ้าไม่ได้รอบนี้เราน่าจะแตกเรียบร้อย ได้มาหมดเท่าไหร่วะนะ แปดสิบ โอ้โห โอ้โหสามร้อยเก้าสิบบาทครับ จบ ได้กลับเต้ามาเต้าทุนเลยวันที่เราปั่นไป ไปเบ็ดกันต่อ เออ อย่าไปหยองนะท่านผู้ชมนะ bet ต้อง bet โอ้โหสงสัยผมต้องไป bet สิบห้าว่ะ bet สิบห้าดีกว่าท่านผู้ชม bet สิบห้าห้าสิบรอบนะไป รับชมกันหน่อยนะเสือมาแน่นอนนะสำหรับ The Tiger Warrior เกมนี้กับค่าย PragmaticPlay ท่านผู้ชม เออ ยี่สิบหมุนอู้เมื่อกี้ได้มาหนึ่งร้อยสิบสี่บาทว่ะ ใครที่ดูไม่ทันนะยังไงกราบอภัยกันด้วยนะท่านผู้ชมนะเกมนี้ใช้เวลาพอสมควรเลยกับการปัญหา ไปอีกห้าสิบรอบครับ bet สิบห้าบาทนี่แหละดีที่สุดแล้ว ผมว่าถ้าแพงกว่านี้มันไม่ได้นั่นไงสี่ร้อยสิบเจ็ดบาท กลับคืนมา เออได้วายแบบนี้สวยๆนะท่านผู้ชมนะถ้าได้วายกับเสือนะเสือดำหรือไม่ก็เสือเสือทองก็ได้นะเสือขาวก็ได้ได้หมดเลยนะ โอ้ขอแค่อย่างเดียวขอแค่เขาเข้าอะได้แน่นอน ในเมื่อไม่ได้เราเพิ่ม bet เป็นที่ bet ยี่สิบแล้วกัน มากันหน่อยฮะร้อยรอบไปเลย คือ bet ยี่สิบร้อยรอบเดี๋ยวดูกันนะว่าจะได้ไหม สำหรับตัว Hold and Spin นะของตัวเกมไอ้ที่มันต้องมี money respin หกตัวขึ้นไปเท่านั้นแล้วได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ได้มาทั้งหมดเท่าไหร่วะน่ะโอ้สองร้อยกว่าบาทเอง เอาล่ะดูกันหน่อยครับนะท่านผู้ชม ไหลไป โอ้ยี่สิบบาทโผล่มา ยี่สิบบาทโผล่มา มีตัวแพงๆโผล่มาไหม ตัวแพงๆโผล่มาหน่อย ตัวแพงๆโผล่มาหน่อย เอ้ยไม่โผล่เลยว่ะท่านผู้ชมครับนะ หมดว่ะ เชี่ยได้มาสองร้อยยี่สิบมั้งน่ะใช่ไหม ว่าแล้ว ได้มาเท่านี้ว่ะท่านผู้ชมครับ โอ้โหนิดเดียวเองว่ะ เป็ดยี่สิบมันได้เท่านี้เองเหรอวะ ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวมีต่อแน่นอนเดี๋ยวเล่นหยุดเล่นอัตโนมัติก่อนแล้วเราเพิ่มไปที่สามสิบบาทเลยกับห้าสิบหมุนครับเอ้ยสามสิบหมุนพอ เดี๋ยวดู bet สามสิบกันหน่อยนะท่านผู้ชมนะกับเกมนี้ The Tiger Warrior แน่นอนนะเขาเขาต้องมาแหละถ้าไม่มาอีกรอบนี่คือแบบแหกครับหน้าแหกแน่นอนตอนนี้ ร้อยยี่สิบบาทวะไปห้าสิบรอบอีกรอบนึงสาม bet สามสิบครับนะ โอ้โหหยาบโรนครับนะ หยาบโลนว่ะเกมนี้ หยาบโลนว่ะเหลือพันสองแล้ว เหลือพันสองแล้วท่านผู้ชมครับถ้า free spin ไอ Hold and Spin ไม่เข้านี่คือเราจบว่ะ โอ้โหไปครับ ยาวแล้วงานนี้ ผมปั่นธรรมดานะ เข้ารอบนี้จะได้ได้ถึงไหมเนี่ย จะถึงไหมเนี่ย จะถึงไหมเนี่ย จะถึงไหมเนี่ยโอเค มา nice ครับหกร้อยเก้าสิบหกบาทวะ ได้กลับคืนมานิดนึง สองร้อยสี่สิบบาท เอาละห้าสิบหมุนสุดท้ายท่านผู้ชมครับนะ ถ้าไม่ได้เราก็แตก คุณมา สามพัน นี่แตกกับเกมนี้อีกแล้ววะไอ้เหี้ยเอ้ยไม่เคยที่จะได้กับเขาเลย เดี๋ยวไม่กี่หมุนนะท่านผู้ชมจะหมดแล้วเหลือสามร้อยสุดท้าย เฮ้ยเข้าหน่อย โอ้โหหมดตูดครับ หมดตูดไอ้เหี้ยเอ้ยหมดตูดว่ะท่านผู้ชม โอ้โหเหี้ยไม่ได้ว่ะท่านผู้ชมครับนะ The Tiger Warrior เอาอีกแล้วครับนะแตกอีกแล้ว สามพัน แล้วว่ะ ผมไม่ได้เลยครับนะเต็งว่ะ ยังไงคลิปนี้พอครับนะ The Tiger Warrior เดี๋ยวค่อยมาต่อแล้วกัน พี จี ไม่ไม่ใช่ PP แดกอีกแล้วกับเกมนี้อีกแล้ว รอบหน้าเดี๋ยวค่อยเจอกันแล้วกันนะคลิปนี้ยังไงฝากเป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะสำหรับ The Tiger Warrior เราพกตังค์มา สามพัน เราไม่ได้เลยว่ะเฮ้ยเอ้ย เอาใหม่แล้วกันนะท่านผู้ชมครับนะ สำหรับคลิปหน้ายังไงเดี๋ยวไปแตกแน่นอนนะคลิปนี้พอแล้วกันนะเท่านี้แหละบ๊ายบายครับผมนะไงฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe กันด้วยเจอกันครับ